ตัวนี้ประมาณเกือบ400,000ค่ะพี่แป้งอันนี้ 1,559,000ค่ะ
ประมาณ ฮะ
ทำมาแบบ ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกชิ้นทอดหนูยังเคยขายเลย
อืม อืม
เคยช้อปปิ้งแบบที่สูงสุดเลยหนึ่งวันกี่บาท
โห
สวัสดีค่ะ Momster ของเรา EP นี้นะคะ ก็ออกนอกสถานที่อีกแล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเราจะมาเยี่ยมคุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่า มันก็เลยเป็นที่มาของผมแป้งในวันนี้ เห็นไหมกลัวว่าเราจะแซ่บสู้ไม่ได้นะคะ มันก็เลยมีผมทรงนี้มา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า เราไปน็อกน็อกน็อกดีกว่าว่าคุณแม่พร้อมหรือยังตามมาค่ะ อุ๊ยประตูเขาเปิดรอรับเราเรียบร้อย <laughs> น็อกน็อกน็อกเป็นพิธี
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะโอ้โห
นี่ไงคุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่า
ใช่ค่ะมิวกี้เองค่ะ
ตอนแรกอะวันแรก
โอ้โห
อุ๊ยฮัลโหลน้องกระเดชใช่ไหมสวัสดีค่ะอ้าววิ่ง
สวัสดีครับกาเนส ติดนิดนึงค่ะติดนิดนึงติดเปิดเลยค่ะคุณแม่ค่ะเชิญเข้าบ้านค่ะคุณแม่เชิญค่ะคุณแม่เชิญเข้าบ้านค่ะ
<laughs> เข้าไปข้างในก่อนขอบคุณค่ะ อ่ะ
พี่แป้งเชิญนั่งก่อนเลยค่ะพี่แป้งค่ะแป้งค่ะ
ไป อ่ะค่ะ อ่ะ
ปวดหัวไหมพี่แป้งผู้หญิงผู้ชายคะ
ลูกสาว
เข้ามาเข้ามา
ห้องนี้ห้องใคร
ห้องมิกกี้ไปยา
อ๋อ
เข้ามาดิ
มิว กี้ไปยาคือใคร
มามามา
เดี๋ยวทีละขั้นตอนกันเนใจเย็นๆก่อนกันเนเก่งอยู่แล้ว
อยากให้เข้ามานะ
อ๋อการนี้จะให้เข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว
เราแป๊บหนึ่งขอคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในห้อง เศร้าแหละตอนนี้ เดี๋ยวขอคุยกันแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป
ไป
เอา <laughs> ไป
ไป
โอเคเราเข้าห้องก่อนโอเคเข้าใจแล้วว่ามีลูกก็จะพิจิตอะไรไม่ค่อยได้
แบบนี้ค่ะพี่แป้ง
อ่ะต่อค่ะ
ยังไงคะแม่แป้ง
ค่ะก็วันนี้ก็คือก็
ส่วนเราจะได้ถ่ายกันวันนี้กันเนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ถามเรื่องดูแลตัวเองก่อนดีกว่าตั้งแต่ท้องแล้วก็พอมีน้องกเนชมา4
กาเนส
ปีอย่างเงี้ยดูแลตัวเองยังไงบ้างคือความแซ่บเพิ่ม
ค่ะ
step level ขึ้นมายังไง
คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วโดยปกติอะนะคะพี่แป้งแล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอ่ะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อันดับแรกอ่ะเราต้องทำให้ตัวเองก่อนไม่จำเป็นว่าต้องทำเพื่อสามีหรือทำเพื่อใครอะไรเงี้ยค่ะ
คือพอเราดูดีเราก็จะรู้สึกว่าแบบเรามีคุณค่าดูสวย
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะแล้วก็ทำอะไรเราก็จะรู้สึกแบบเรามั่นใจ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะแบบเป็นคุณแม่ที่แซ่บทำงานหาเงินเลี้ยงลูกมีเคล็ดลับอะไรทำอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
อ่ะฮะ เยอะมากมิวกี้ทำธุรกิจเยอะมากนะคะ
เออ
หลักๆก็คือจะเป็นโอมากาเนชค่ะ
เอามากาเดชคือ
โอมากาเนชก็คือเรานำเข้านะคะ แล้วก็ส่งออกนะคะ อูนินะคะปลาดิบนะคะ
อ๋อ
ของพรีเมียมทุกอย่างเลยนะคะคาเวียร์แล้วก็เนื้อค่ะ
อืม ส่งตามร้านอาหาร
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบบตามร้านโอมากาเสะที่เป็นลูกค้าเรานะคะแล้วก็ Delivery ด้วยเราเป็น Delivery เจ้าแรกก็คือสั่งแล้วก็ส่งให้ถึงบ้าน
อ่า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  อืม อันนี้ก็คือธุรกิจหลัก
ใช่ค่ะ
และธุรกิจรองที่เหลือที่ตามมา
จริงๆไม่มีรองเลยนะ
คือประเด็นคือแบบยังไงดีวะทำยังไงให้มีเงินขนาดนี้
คือจริงๆหนูทำงานเยอะนะคะ ก็เราก็จะมีทั้งแบบที่ทำบราไร้สายเลยค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ย
อ่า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 
ก็จริงๆทำมาปีนี้เข้าปีที่ 4 ก็คือของเราเนี่ยกาวจะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอยู่ไหนบาร์ต้องเข้าแล้วนะ
อ๋อเป็นบาร์แปะ ขายของหน่อย
บาร์ต้องเข้าแล้วนี่อันนี้ก็คือแบบ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะวันก่อนแบบ
นี่ให้พี่แป้งทั้งหมดเลย
โอ้ยดีค่ะ
นะพี่แป้งทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิปส์นะคะนิปส์นี่ก็คือเป็นที่ปิดจุก ก็คือตอนนี้กี้ใส่อยู่
อ่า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 
ก็จะเหมาะจริงๆเหมาะกับพวกเราแม่ๆนะ
เหมาะใช่วันก่อนไปทะเลแล้วแบบอยากใส่ชุดที่แบบโนบราก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไร
ใช่ค่ะ อย่างไรดีนี่เลยค่ะ
ใช
ตัว่นี้มิวกี้ใส่ตลอดนะคะ
อืม
ส่วนตัวนี้ค่ะเรน่าเนี่ยเป็นตัวใหม่นะคะเรน่าตัวนี้จะเป็นดีท็อกตัวนี้คือเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกลำไส้ไม่ดีลำไส้แปรปรวน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องแบบเผาผลาญแล้วก็แบบลดไขมันเอวหน้าท้องต่างๆอะไรเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวคลอดลูกแล้วเจอกัน
เจอกันค่ะแม่แป้งเดี๋ยวส่งให้ชุดใหญ่ทั้งโรงงานเลยค่ะ
อันนี้เอากลับบ้าน
ได้ค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านได้เลยนะคะจัดให้คุณแป้งเลยค่ะชุดใหญ่นะคะ
ชอบมากขอบคุณค่ะ
จริงๆมีเยอะมากค่ะพี่แป้งคือ
ก็คืออะไรที่ได้ตังค์อะแหละเออก็คือจะ
ทำทุกอย่างเป็นแม่ค้าคือทำทุกอย่างที่ได้เงิน
เออ ถ้าเรารู้ว่ามันมีที่มาของทิศทางเงินมันจะเป็นยังไงเราก็จะรู้สึกว่าเรา
ค่ะ
spending ได้ใช่ไหมเออก็เลยอยากจะให้เป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าว่าเออคุณทำได้อะ
ใช่ค่ะ เรามี mindset ว่าแบบเราอยากให้พ่อแม่เราแบบสบาย เราไม่อยากให้พ่อแม่เราแบบโดนดูถูกแบบที่เราโดนมาทำมาแบบ ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกชิ้นทอดหนูยังเคยขายเลย
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบต้นทุนมาไม่เหมือนกันเลยทำให้ประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันแต่อยากจะบอกว่าคนเราถ้ามันมีความแบบความตั้งใจหรือมัน
ใช่ค่ะ พยายาม
พยายามยังไงมันก็สำเร็จอันนี้สำหรับเรื่องของการทำงานซึ่งก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างที่ motivate หลายๆคนคราวนี้มาพูดถึงความเป็นแม่ดีกว่าว่าแบบวิธีการเลี้ยงลูกเลี้ยงยังไงอันนี้ถามเพื่อตัวเองเลย
ค่ะ เลี้ยงเขาให้เป็นธรรมชาติที่สุด เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่อยากให้กดดันตัวเองในทุกๆเรื่อง
อย่างบางคนอาจจะให้นมปีนึงอีกคนนึงอาจจะรู้สึกเครียดเหลือเกิน3
ใช่
เดือน4 เดือนฉันก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะพี่แป้ง เพราะฉะนั้นเราก็คือให้มันเป็นธรรมชาติของตัวเราค่ะ
อย่างมิวกี้ให้กี่เดือน
3 เดือนค่ะ
อืม
ให้ประมาณ3 เดือนก็คือหมดแล้วไม่ได้ให้แล้วตอนนั้นก็ไปร้องไห้อยู่หลังบ้าน
อืม
แม่ถามว่ากี้เป็นอะไรกี้บอกว่าอ๋อกี้เครียดแบบไม่มีนมให้ลูก แม่บอกว่าเธอไม่เคยกินนมฉันเลย เธอเป็นเด็กนมผง เธอโตมาได้ไหม
อืม
จะเครียดทำไมในเมื่อเรามันไม่มี แล้วจะให้ทำยังไงแล้วก็กี้ก็เริ่มอ๋อ
อืม
โอเคแล้วแม่กี้ก็จะคอยบอกตลอดว่าทำทุกอย่างให้ธรรมชาติกี้
ตอนที่ท้องน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่
28 โล
เยอะมาก
เยอะมากเป็นคนท้องที่อ้วนแต่ว่าหน้าใส
เยอะมาก
แล้วก็
เพราะว่าท้องลูกสาวด้วย
ทุกคนผู้ชายค่ะ
อ้าว
กันเนผู้ชาย
นี่คิดว่าเป็นลูกสาวตลอดจริงป่ะเนี่ยขอโทษ
ผู้ชาย 99.99% บอกว่ากันเนคือผู้หญิง
จริงเปล่า
ผู้ชายค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรอยากแนะนำดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆพี่เป็นคนที่ไม่เคยคิดอยากจะมีลูกอันนี้พูดตามตรงไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นแม่ยังไง
ค่ะ คือเราจะพลิกบุคลิกไปเลยคือตอนแรกที่กี้รู้ว่ากี้ท้องอะค่ะพี่แป้งมันไม่ได้เป็น feel แบบ oh my god oh my god ฉันท้องใช่ไหมแม่แล้วไม่ตอนนั้นในหัวกี้มันแบบประมวลหลายอย่างมากว่าเราจะเป็นแม่ยังไงอะแล้วเราจะดูลูกได้หรอเฮ้ยแบบเราทำแต่งานแล้วแบบเราไม่ได้เก่งเรื่องการเลี้ยงเด็กแต่พอวันที่เขาเกิดมาค่ะพี่แป้งเราทำให้เขาได้ทุกอย่างการมีลูกคือ
อ่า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  อ่า
feel ดีที่สุด จริงๆในช่วงวัยแรกของเขาอะเราอาจจะไม่ get อันนี้อยากให้เตรียมใจทุกวันคือเรื่องใหม่คือเรื่องท้าทายหมดเลยเด็กอะเหมือนจิตวิทยาอย่าง
อืม มาแล้ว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 เราดีกันหรือยังวันเนี้ยดี ได้ยินอะไร ได้ยินว่าลงมาแหมเดินมาเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้ไม่ได้ยินก็แย่แล้ว
คืออย่างวัยกันเนี้ยนะคะ
อืม
ต้องใช้เหตุผลคุยคือจริงๆเด็กวัยเนี้ยเขาแบบแค่อยากให้เราสนใจเขา
ทำไมถึงเลี้ยงลูกให้ลูกไว้ผมยาว
เขาไว้ของเขาเองค่ะ อ่ะมากลับไปที่เดิม
กลับมาที่เดิม
กลับที่เดิม
ลดยังไงลดยังไง28โล
ตอนแรกเนี่ยหนูเข้าใจว่าวันที่เราคลอดลูกอะค่ะน้ำหนักทุกอย่างจะหายไป
อืม
สรุปได้ว่า
หายไปส่วนหนึ่งนิดนึง
หายไป 8เหลือที่เราอีก20มาบ้าบลูไม่ไหว
เศร้าร้องไห้
เบะโอ้โห สุดๆร้องไห้เครียดมาก
แต่สุดท้ายก็ลด
ก็คือตั้งใจเอารูปตัวเองมาดูเราจะปล่อยตัวเองแบบนี้ไม่ได้
อืม
เราต้องกลับไปเป็นแบบนี้ให้ได้หนูเป็นคนทำอะไรแล้วแบบหนูตั้งใจ
ตั้งใจ
มากๆทำได้ค่ะประมาณ3เดือนบางคนก็เหมือนเป็นข้ออ้างว่าก็ฉันต้องเลี้ยงลูกอ่ะฉันเหนื่อยอ่ะจริงๆเราเลี้ยงลูกในแบบที่เราสวยก็ได้นอกจากทำเพื่อตัวเราเองแล้วเนาะสามีเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกแบบกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ
อืม กลับมาบ้าน เรียกว่าทำหน้าที่ของภรรยาแหละเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาจะไปออกนอกลู่นอกทางใช่ไหมให้เขากลับมาแล้วแบบเห็นของสวยๆงามๆ
ใช่ ถูกค่ะถูก แล้วมัน มีอะไรให้มันรู้สึกแบบน่ามองหน่อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอไปเยี่ยมตู้เสื้อผ้าใช่ไหมขอไปเยี่ยมตู้เสื้อผ้าคุณแม่สุดแซ่บได้ไหมว่าแบบ
วันธรรมดาใส่ชุดอะไร วันเสาร์อาทิตย์วันเลี้ยงลูกวันอยู่กับสามีใส่ชุดอะไร
ได้หมดเลยค่ะพี่แป้ง
ถ้างั้นเราเข้าไปดูได้ไหม
ไปค่ะ
เมื่อกี้การเนสอยากจะให้เราเข้ามากแต่ว่า
ตอนนี้แกนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้ไปค่ะ
<laughs> ตอนนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปเลยค่ะคุณแม่
ค่ะแล้วเราก็เป็นช่องแรกนะคะที่ได้มาเปิดตู้เสื้อผ้าของคุณแม่มิ้วกี้
ตื่นเต้นมากค่ะพี่แป้งค่ะ
เข้ามาดูกันเลยดีกว่าอะฝั่งนี้และฝั่งนี้
ได้เลย คือจริงๆเนี่ยตอนแรกเราดีลกันไปว่าแบบเราจะให้พี่แดนนี่ทั้งหมดฝั่งนี้เขาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่า
ว่าของเขามีแบบนิดเดียว
ใช่หนูก็บอกผู้ชายจะไปเอาอะไรเยอะแยะมันไม่ต้องใช้อะไรหรอก
เออจริง เพราะว่าอย่างของพี่พี่ก็ตีกันตอนหลังเขาก็เลยเหลือของเขาแค่4บานแล้วให้เรา12
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าธรรมดาแบบว่าชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิลๆอยู่บ้าน
พี่แป้งใช่
ชอบแต่งตัวแบบไหน
เอาแบบจริงๆจังๆเลยนะเป็นคนชอบแต่งตัว boy ๆก็จะ boy แบบ feel เนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันคงคือเป็นชุดมัน
ฮูด มีชุดแบบนี้เยอะมากจริงๆชอบใส่ชุดแบบนี้มากๆจริงค่ะแม่ก็คือชอบมากๆ
แบบนี้คือสบายมาก
พี่มิวกี้เคยช้อปปิ้งแบบที่สูงสุดเลยหนึ่งวันกี่บาท
โห แม่
อยากรู้อันนี้ก็อยากรู้
เอออยากรู้อ่ะ
ประมาณแบบ หลักล้าน
หลักล้านนะแม่
คือล้านแบบ3-4ก็มี
ซื้ออะไรบ้าง 3-4 ล้าน
มันไม่ใช่ทุกวันนะคะต้องบอกแบบนี้ว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบอย่างเช่นสมมติว่ากำไรวันนี้แบ่งกำไรไป
คอลเลกชันใหม่ออก ก็อันนี้ก็ 500,000แล้วนะประมาณ
อันนี้ 1,590,000ค่ะ
ฮะ
1,380,000ค่ะส่วนอันนี้ประมาณแบบ700,000กว่าบาทอะไรเงี้ยสมมติว่าเราซื้ออันนี้1อันละเข้าช็อปชาแนลไปซื้อแบบแจ็คเก็ตเพิ่มซื้ออะไรเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นล้านนะคะแม่
เลย เอาเสื้อตัวที่แพงที่สุดในตู้นี้
เห็นไหมแม่ เสื้อที่แพงที่สุดในตู้นี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบของ Chanel ตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณเกือบ400,000ค่ะพี่แป้ง แต่มันแบบ
ก็เรียกว่าซื้อเสื้อหนึ่งตัวก็ได้ตั๋วเครื่องบินไปเมืองนอกเลยเลยทริป มาถึงโซนกระเป๋าแล้วก็โอ้โหอันนี้คือทั้งหมดที่เก็บไว้เลยหรือว่าเก็บห้องอื่นอีก
ค่ะแม่ มีห้องอื่นด้วยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบใบที่ใช้บ่อยๆ
ชอบใบไหนที่สุดเอางี้ดีกว่าใบไหนแบบพิ้วบ่อยสุด
โห หิ้วบ่อยที่สุดก็คงเป็นอันนี้ค่ะเพราะว่าถ้าวางไว้อย่างนี้แปลว่าใช้มันก็คือใช้ง่าย
ใช้ง่าย คือสีเหมือนกันเดะเดะเดะ
หมอดูบอกว่าถูกกับสีน้ำตาล
ก็เลยมีทุกแบบ
อันนี้เป็น Birkin อันนี้มันเป็นเคลลี่แต่ว่าอันนี้เคลลี่เย็บนอกการใช้งานก็จะต่างกันตัวนี้ก็คือจะแบบเรียบหรู
อันนี้เคลลี่ คุณนาย
คุณนายแต่อันนี้คือ
อันนี้ก็เซอร์เซอร์
ใช้งานได้จริง
มีใบไหนอยากขายไหมคะตรงนี้
<laughs> พี่แป้งจิ้มเลยค่ะว่าอยากซื้อไปไหนใบที่แบบคนแบบว่าอยากขอซื้อแบบเยอะมากคือใบนี้
<laughs> ขายไหม สีชมพู
คนมาขอซื้อเยอะมากแต่ว่ายังไม่พร้อมยัง
น่ารัก ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยเดี๋ยวขอใช้ให้เบื่อก่อนอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยปล่อย
ไม่ปล่อย แต่ว่าเดี๋ยวปล่อย ใบนี้ประมาณซื้อมาราคาไม่แพงไม่แรงมากค่ะประมาณ700,000 บาท
700,000 คือไม่แรงทำยังไงให้มีเงินขนาดนี้ใบไหนราคาแรง
อันนี้ก็แรง
เพราะอย่างเงี้ย เป็นคล็อกด้วยแล้วก็ two-tone ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้คือสเกลเทพด้วยนะคะคือรวมสีที่แบบ
หายาก
สุดปังก็จะเป็นสี rose Charizard นะคะกับสีเขียว emerald ก็เลยจะแบบแพงมาก
หิ้วบ่อยไหมใบนี้
หนึ่งครั้งป่ะหนึ่งครั้ง
ราคาค่ะ
2 ล้านกว่า ใช่
เบาๆ2 ล้านกว่า
อันนี้ก็คือชอบแต่ว่าที่ชอบจริงๆก็ชอบตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหนังลิซ่า
lizard ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
ประมาณล้านกว่าบาทค่ะ
คือทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณ10 กว่าล้านได้
<laughs> ใบนี้ก็คือัน่ารักมาก
อันนี้ก็น่าร ก
ใบนี้ก็ราคาแรงอยู่ยิ่งเล็กยิ่งแพง
โอ้ย อันนี้เท่า
อันนี้ประมาณ2 ล้านหน่อยๆค่ะ แต่ว่า
ทำไมยิ่งเล็กยิ่งแพง
เพราะว่าหายาก
อันนี้ก็2 ล้านนะคะใส่อะไรได้เนี่ย
แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาค่ะ อันนี้เป็น limited edition ค่ะ
อันนี้พูดเอ้ยนี่น่ารักจังเลย
เป็น limited edition ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ไซส์เดียวกัน
เป็นของ rare ของ Hermes อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้มา
ใบนี้สวยขอหยิบ
สวยค่ะสวยค่ะอันนี้เป็น matte อันนี้อะไหล่เงินด้วยมันเลยสวย ถ้าอะไหล่ทองเนี่ย ผู้ใหญ่ไป
ก็จะดูคุณนายอันนี้ก็จะเป็นแบบเท่ๆเป็นสาวเท่ถือได้
ใช่มันใส่ของได้จริงแม่ ไซส์30คือใส่ของได้จริง
เอาจริงๆซื้อกระเป๋าพวกนี้ป้างว่ามันเป็น investment มันแบบหลายๆคนอะ
ถูกต้อง ราคาขึ้นมากมิวกี้จะบอกว่ามิวกี้ขายกระเป๋าเนี่ยได้กำไรเยอะมากนะ
ราคาขึ้น
สิ่งเหล่านี้ค่ะมันขายได้ทั่วโลก ยิ่งฮ่องกงตอนนี้ราคาแรงกว่าบ้านเราอีก น้องราคาแบบไปไกลมาก เพราะฉะนั้นซื้อไว้ตอนนี้ส่วนใหญ่นะคะที่ขายเนี่ยก็ได้กำไรทุกใบ
แต่กลับไปบอกให้คุณแฟนที่บ้านซื้อให้ดีกว่า
ใช่ได้กำไรนะคะ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชายไว้ว่าจริงๆแล้วตอนแรกสามีไม่ get เราขายแล้วเราได้กำไรหรืออะไรเงี้ยพอเขาเห็นแล้วเขาก็โอเคเข้าใจ
หมดจากกระเป๋าแล้วเราไปรองเท้าไหมคะ
ไปค่ะอุ้ยนี่แบบที่แรกเลยเนี่ยจริงๆกะว่าจะทำ
หรือว่ายังไง
vlog ตัวเองเปิดตู้แต่ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดีเลย
อ๋อ sorry มียี่ห้อไหนเยอะสุด
ถ้าให้แบบแนะนำเลยนะคือ Bottega เป็นรองเท้าที่ใส่ดีแล้วใส่ได้กับทุกชุดจริงๆนะคะคลาสสิกแล้วก็พื้นนะคะคือเขาทำมาเพื่อแบบให้เราเดิน
สบาย ให้เดินได้
ใช่ค่ะพี่แป้ง
อย่างอันนี้ก็คือโอ้โหนี่เรานั่งถึงนั่งพับเพียบคุย
นั่งคือ ชอบนะ
อ่ะคือพี่เป็นคนชอบรองเท้าพี่ก็จะแบบ
อ๋อเหรอคะ
นู่นนี่นี่นั่น
แม่ได้ใส่สูงไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยเพราะเราท้องคู่โปรดที่สุดค่ะ
คู่นี้ค่ะ
อันนี้ก็โบเทก้า
เป็นรองเท้าใช่มีทุกสีเลย ชอบมาก
ถ้ามัน2 นิ้วเนาะมันใส่สบายมันแบบมันเดินได้ใช้ไซส์เดียวกันเลย
มากมากนุ่มมากจริงๆ ใช้เดียวกันเลยเหรอคะแม่
ไซส์เดียวกันเลยป่าจะลอง
เอาไงอ่ะ
เมื่อก่อน
ขอลอง
ได้แม่ลองได้เลย
ไม่คือถ้าสบายจะไปซื้อตามใส่เลย
ใส่ออกไปเลยถ้าสบาย
ไม่มีแล้วด้วยนะแม่ตอนนี้หนูให้เขาหากันไม่มีแล้ว
อ๋อ ไม่มี วันนี้ก็ได้ทุกอย่างเลยได้มาเล่นกับน้องกเนชได้มาถามความแบบความเป็นแม่ความแซ่บสุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะแล้วเราก็ได้มาแบบแอบเปิดตู้แบบ
ค่ะ ค่ะ
Exclusive เห็นกระเป๋าเยอะแยะมากมายแล้วก็เห็นรองเท้าเยอะแยะมากมายอยากจะให้คุณแม่ฝากช่องฝากผลิตภัณฑ์ฝากทุกสิ่งอันเลย
ได้ค่ะก็มิวกี้ฝากด้วยนะคะทุกช่องทางของมิวกี้ไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นเพจนะคะหรือ Instagram นะคะก็คือชื่อมิ้วกี้ไปรยาเลยค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของมิวกี้ไว้ด้วยจริงๆข้างล่างเนี่ยพี่แดนนี่จัดโอมากาเนชนะคะก็คือเป็นอูนิเป็นปลาเซตใหญ่รอไว้อยู่ข้างล่าง
ฝากช่างแป้ ฝาก Momster
อ่า
ก็ใครที่กดติดตามแป้งแล้วก็ไปกดติดตามมิวกี้หรือใครกดติดตามเชิญมากดติดตามแป้งด้วยนะคะ
เชิญค่ะเชิญ
ใช่ค่ะฝากแม่แป้งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดว่ามีคำถามหรืออะไรยังไงก็คงจะได้ถามปรึกษากันต่อ
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะการเป็นแม่นะ เรื่องช้อปปิ้งด้วยเดี๋ยวจะมาถาม
ได้เลยค่ะยินดีค่ะแม่
ขอบคุณคุณแม่มิวกี้มากๆเลยนะคะ
ยินดีมากค่ะแม่แป้งมาบ่อยๆนะคะ
ไปบ่อยๆค่ะวันนี้เราก็จะลากันในการนั่งพับเพียบแบบนี้
มาบ่อยๆนั่งลองรองเท้ากันไป
ขโมยกลับบ้านไปเลยคู่นี้ บอกว่าคู่นี้ใส่สบายใช่ไหม
สบายมากเลยหนูมีทุกสีเลยแม่เห็นไหม
สีขาวคือสวยมากจริงๆเท้าบวมไหม
โอ้โหตอนทุกวันนี้จากรองเท้าใส่37ต้องขยายเป็น38เพื่อนกี้เตือนแล้วบอกว่ากี้อย่าเพิ่งซื้อรองเท้าเยอะหล่อนเดี๋ยวเธอจะใส่ไม่ได้หนูก็แบบไม่จริงอ่ะ
ขยายถาวรไม่
ไม่กลับมาค่ะรองเท้าล็อตเก่าทิ้งขายทิ้งหมดเลยค่ะ
เคยกลับไป ทำยังไงดีอ่ะ
อย่าเพิ่งซื้อค่ะแม่เดี๋ยวแม่ใจเย็นๆก่อน
แม่ใจเย็นๆก่อน
ใช่ตอนนี้แม่ก็เล่นเป็นกระเป๋าเป็นอะไรไปก่อนเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวแต่พวกรองเท้าพวกอะไรแม่อย่าเพิ่งรีบ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อกระเป๋าแหละ